สวัสดีเพื่อนๆชาว Infestation Thailand ทุกคนนะครับพบกับผมแช็กกี้ครับจากทีมงาน Infestation Thailand Official นะวันนี้มาแนะนำกิจกรรมใหม่นะครับ Zombie Survivor นะครับมันอีกขั้นตะลุยดงผีดิบท้าชิงขุมทรัพย์ระฟ้าฟ้าฟ้านะครับผมเป็นกิจกรรมที่ต้องมาแย่งชิงไอเทมกันนะครับเพื่อเป็นเจ้าของแล้วก็ชนะในกิจกรรมนี้ไปนะฮะซึ่งระยะเวลากิจกรรมนี้เนี่ยเป็นวันที่ ยี่สิบ นะฮะยี่สิบสองแล้วก็ ยี่สิบสี่ นะฮะก็เป็นวันจันทร์พุธศุกร์นะครับผมเล่นวันเว้นวันนะครับเวลา สิบหกนาฬิกาสามสิบนาทีหรือว่า สี่โมงครึ่งนะฮะจนถึง ห้าโมงครึ่งตอนเย็นนะฮะของทุกวันนะครับผมหรือจนกว่าจะมีการชิงขุมทรัพย์ได้ครบทั้งสิบชิ้นนะฮะหรือว่าถ้ามีคนชิงครบทั้งสิบชิ้นแล้วเนี่ยก็อาจจะเล่นไม่ถึง ห้าโมงครึ่งนะครับผมอ่ารายละเอียดกิจกรรมก็คือเมื่อถึงเวลากิจกรรมเนี่ยทีมงานจะประกาศแจ้งนะครับเริ่มกิจกรรมพร้อมสถานที่บนหน้าแฟนเพจเหมือนเดิมนะฮะหน้าแฟนเพจ Infestation Thailand Official นั่นเองครับผม ผู้เล่นเนี่ยที่ต้องการร่วมสนุกเนี่ยจะต้องติดตามนะฮะที่หน้าแฟนเพจของ Infestation Thailand Official เท่านั้นนะฮะ โดยที่ช่วง สิบหกจุด สองศูนย์ แล้วกันอ่าหรือว่า สี่โมงยี่สิบนาทีก็มามาดูกันได้เลยขุมทรัพย์เนี่ยจะเป็น Uncle Sam Red นะฮะหรือว่าหมวกลุงแซมนั่นเอง จะอยู่บนดาดฟ้านะฮะที่ map หรือว่าสถานที่ที่ทีมงานกำหนดไว้นะครับผู้ที่สามารถเคลียร์พื้นที่สำเร็จนะฮะจะเก็บเป็นของรางวัลได้นะครับจะมาคนเดียวหรือมาทีมก็ได้แต่ว่าจะมีชิ้นเดียวเท่านั้นนะฮะ ตัวละตัวละครหนึ่งเนี่ยสามารถเก็บของรางวัลได้หนึ่งครั้งต่อรอบเท่านั้นนะฮะหลังจากเก็บไอเทมแล้วเนี่ยทีมงานแนะนำควรรีบออกจากพื้นที่นะเพื่อป้องกันการถูกยิงตายของตกคนอื่นเก็บนั่นเองทีมงานจะไม่รับผิดชอบไอเทมของผู้เล่นนะฮะ ซึ่งดูหมายเหตุนะฮะตัวแดงๆให้ดีๆนะครับผมโปรดระวังอาจมีซูเปอร์ซอมบี้เกิดขึ้นบริเวณพื้นที่จัดกิจกรรมก็เป็นได้นะฮะตัวละครของทีมงานเป็นอมตะไม่ต้องมายุ่งเหยิงไม่ต้องมายิงไม่ต้องมาแซะอะไรให้มันจะมันไม่ตายนะ ทีมงานขอสงวนสิทธิ์ในการเปลี่ยนแปลงของรางวัลโดยไม่ต้องการให้แจ้งให้ทราบล่วงหน้านะครับผมยังไงการตัดสินของทีมงานถือเป็นที่สิ้นสุดนะฮะรางวัลก็คือหมวก Uncle Sam Red นะฮะรอบละสิบรางวัลนั่นเองฮะโดยจะ drop ทีละชิ้นเท่านั้นนะฮะต้องติดตามกิจกรรมตามแฟนเพจ Infestation Thailand Official เท่านั้นนะครับ สวัสดีครับ